มาแล้วครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับกันมาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะจะพามาชมบรรยากาศของการรวมเซิร์ฟนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นการรวมเซิร์ฟระหว่างตั้งแต่เซิร์ฟ311มั้ง311ถึง334นะครับประมาณนี้นะฮะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าฮะแบงค์คูณ2เติมเงินน่าจะรีโอเคครับรีนะฮะรีทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นปกตินะครับทุกครั้งที่มีการรวมเซิร์ฟรี rank คูณ2มันจะรีนะฮะโอ้โหคนเยอะนะเนี่ยคนในเซิร์ฟเยอะนะครับดูฮะคุณวีราชนะครับตัวตึงสุดแล้วนะครับในโซนนี้นะฮะไม่มีใครสู้เขาได้แล้วครับโคตรสุดเลยนะนี่ไปสู้กับเซิร์ฟต้นๆได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับพลังกันนะครับอันดับพลังคุณวีราชนะฮะ102ล้านนะครับคนอื่นๆก็ยังไม่อัพพลังขึ้นมานะครับดูสิหน้าตาใหม่คนตึงๆเยอะมากนะครับคนยังไม่อัพพลังขึ้นมาเยอะนะครับตัวละครสุดแกร่งโอ้โหด้วง6ดาวนะครับพลัง18ล้านนะฮะเดี๋ยวไปดูเลือดซิเท่าไหร่โอ้โหบอจูว่าสุดละคนนี้โคตรสุดเลยนะครับเลือด20ล้าน8แสนโอ้โหเซตไซบอกนะครับครบเซตนะฮะอาวุธเฉพาะ4ดาวการบัฟนี่ก็น่าจะสุดเหมือนกันน่ะนี่ขนาดอัพแค่2ดาวม่วงเลือดปลาไป20ล้านนะครับการบัฟโบนัสแต่ละแผ่นนะฮะแผ่นหัวใจเลเวล8 1แผ่นโคตรสุดจริงๆนะฮะต่อมาก็บอจูนะครับไหนดูคนอื่นสิทามิรุกะนะฮะคนนี้ก็น่าจะต่างเซิร์ฟนะไม่เคยเห็นนะครับเลือด15ล้านเมโลดี้โอ้โหไม่มีกิลด้วยน่าจะเลิกเล่นแล้วมั้งคนนี้มามิโปโกะ VNMXBB คุณมัชชี่โอเคชื่อก็คุ้นๆนะครับน่าจะอยู่โซนแถวนี้แหละเดี๋ยวไปดูอันดับพลังกันต่อฮะอันดับพลังตอนนี้ผมยังไม่ได้ไต่ไปนะเพราะว่ารอบหมดนะครับไม่อยากใช้เพชรนะฮะเก็บไว้ซื้อตัวดำกันช่วงนี้ยิ่งจนเพชรอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูอันดับซิว่าอันดับ1ถึง10เนี่ยใครได้ไต่ขึ้นไปแล้วนะครับท็อป1ตอนนี้ก็แน่นอนว่าเป็นคุณวีราชนะครับพลัง88ล้านนะอันดับที่2คุณ M3M นะครับตัวละครโอ้โหสุดจัดฮะ คุณ M3M 51 ล้านนะครับ คนอื่นๆก็ยังไม่ค่อยไต่ขึ้นมานะ นี่นะฮะ อันนี้อันดับที่ 10 อยู่กิวเรา คนอื่นยังไม่ไต่เข้ามานะครับ ยังไม่ไต่ขึ้นมานะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ ในการรวมเซิร์ฟอันนี้ อ๋อ อันนี้ตัวตีบอสนะครับ ทุกการรวมเซิร์ฟก็จะมีเหมือนกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาลองไปท้าสู้ต่างเซิร์ฟดูครับ มารวมกันละ เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ